เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ กระผมเด็กชายภูวนนท์ เพ็ญกาศ นักเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่ 5/6 โรงเรียนอนุบาลแม่สาย สายศิลปศาสตร์ ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา ปากเป็นเอก เหมือนเสกมนต์ ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจา ปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำ ไม่รำคาญ เป็นรากฐานเธอตน ผลลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณ ท่านสั่งสอน เร่งสังวรเวียไว้ ใช่ว่าเล่น การคำนวณ ควรชำนาญ คูณหารเป็น ช่วยให้เด่น ดีนักหนา รู้ท่าคน หนังสือเป็นตรีวิชา ปัญญาเลิศ เรียนไปเถิด รู้ไว้ ไม่ไหลพ้น ยามยากแสนแค้นคับ ไม่อับจน ได้เลี้ยงตน ด้วยวิชา หาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับไว้กับโลก ยามวิโยค ชีพยับรับร่างนี้ ที่สูญแท้ก็แต่ตัว ส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่ว ชั่วฟ้าดิน ขอบคุณครับ